สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ ในหวยปู่เตี้ยคนเดิมค่ะ ปู่เตี้ยคนเดิม ท่านผู้ชมเห็นลายมือเพิ่นก็สิจำได้เนาะเป็นที่โด่งดังฮือฮาโด่งดังมาก โด่งดังมาก โด่งดังมากในเนื้อตัวเลข57นะท่านผู้ชมคงสิเข้าใจในตัวเลข57โด่งดังในตัวเลข57แล้วก็32งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วบ่ขอเอ่ยนามแล้วก็ขึ้นหน้าปกคลิปก็บ่ต้องเอ่ยบ่ต้องเว้าแต่ว่าท่านผู้ชมค่ะบอกว่าโด่งดังมาจาก57แล้วก็32งวดที่แล้วท่านผู้ชมก็คงสิฮู้เนาะค่ะเนาะต่อไปนี้ไม่มีแล้วเนาะจะมีแต่ปู่เตี้ยคนเดิมนะแต่ว่าก็บ่แล้วตามเวลาตามโอกาสมันเนาะแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสสิเป็นปู่ใดในตอนต่อไปเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นเขียนลายมือโดยเขียนเพิ่นเจ๊แดงนี่ตั้งชื่อให้ว่าปู่ฮอคนเดิมเพิ่นเลยเปลี่ยนเป็นปู่เตี้ยคนเดิมปู่ฮอคนเดิมเจ๊แดงว่าแต่เขียนให้เพิ่นอ่านชื่อนี่พอถูกบ่ถูกใจบ่ปู่เจ๊แดงว่าเพิ่นก็เลยไปอ่านเบิ่งสักพักบัดนี้โดนมาเพิ่นเลยเอ้าคนฮู้คือเก่าเอาปู่เตี้ยคนเดิมดีกว่าเพิ่นว่าปู่เตี้ยว่าซั่นเพิ่นอาจสิชื่อเล่นว่าเตี้ยก็บ่ฮู้คือกันล่ะเนาะเพิ่นก็เขียนมาให้3ตัวค่ะ71 81 80เนาะแต่ว่ามื้อเช้าเจ๊แดงโทรไปหาเพิ่นแล้วจั่งถ้าฟังเสียงนำกันถ้าเสียงก็คือสิจำได้แต่ว่าถ้าเพิ่นฮู้นี่ย้านเพิ่นอันนั้นอยู่ถ้าเพิ่นฮู้ย้านเพิ่นว่าอยู่ <laughs> อย่าว่าเด้อปู่เด้อถ้าถูกได้ทำบุญนำปู่สร้างศาลาบัญชีปู่ลงให้ในกลุ่มใน LINE ในเพจคือเก่าเนาะปู่เนาะอย่าว่าท่านเขาเจ้าถูกมานำเขาเจ้าสิได้ทำบุญร่วมเฮ็ดร่วมสร้างศาลานำปู่ให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะใช้งบประมาณหลายเด้ศาลาเพิ่นน่ะเพิ่นสิสร้างไว้ 2-3 ห้องไว้ให้คนอยู่บ่ให้พระอยู่เด้ต้อนรับแขกที่มาเนาะค่ะถ้านานไปหลายปีไปแขกบ่มาก็สิอยู่เองกันดีคือกันเด้เนาะถ้าหยุดให้บ่มีแขกมาหรืออาจสิมีแขกอัน VIP ของเพิ่นต่างหากก็ได้เนาะคิดว่าเนาะน่าจะมีแขก VIP ของเพิ่นมานอนนี่โอ้ยส่ำบ้านพักตากอากาศเฮ็ดห้องแอร์ให้ผู้ใดเข้ามาอยู่บ่มีที่พักพิงก็ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นแวะเข้ามาหาก็ได้พักผ่อนได้เนาะค่ะเนาะเนาะ คลิปนี้บ่ต้องแชร์เด้อ บ่ต้องแชร์เด้อค่ะ กดไลค์อย่างเดียว บ่ต้องแชร์ ไม่ต้องแชร์เนาะ ใครมาแล้วก็ไม่ต้องแชร์เลย ผู้ใดนั่นกะ มันสิดังค่ะ มันสิดัง เจ๊แดงก็บ่มีพลัง ปากแห้งจักหน่อย หากินหยังน้อเนาะ หาดมยา เอ้า ครีมแคลเซียมคนสั่งมาหลายหลาย แคลเซียมน่ะ แก้ปวดเกา ปวดกระดูกน่ะ ปวดเส้นไม่หายเด้อค่ะ ปวดเส้น จะหายแต่พวกปวดกระดูก ปวดเกา ขาบวมจะยุบล่ะ สั่งซื้อครีมก็ทักมา ครีมหน้าสวยหน้าใสคือเจ๊แดง ท่านต้องทำความเข้าใจหน่อยเด้อ ครีมน่ะ ครีมบำรุงกลางคืน เรียบสมานรอยเหี่ยวย่นของท่าน ปรับสภาพให้ดีขึ้น แล้วก็กลางวันปรับสภาพหน้าให้ดีขึ้น บ่แม่นทาละขาวจั๊วะภายในกระปุกเดียวเด้ เจ๊แดงโมโหบ่เข้าใจว่า ท่านที่ทาละหน้าขาวภายในกระปุกเดียวนั่นน่ะ เขาใส่สารกัดหน้า เขาใส่สารกันหน้า หน้าเจ้าสิขาวงามสวย บัดพอได้สักบ่ถึงปี ปีหนึ่งน่ะ เจ้าไปไสนี่ ปีสองปีมาหน้าเจ้าสิดำ ดำ ดำ ละบึก มึก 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 ใช้บ่ออกเลย ใช้หยังก็บ่ออก เอาครีมเจ๊แดงไปทาเป็นปีก็ยังสิบ่ออกเนาะ มันคอยปรับสภาพหน้าไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ยิ่งใช้นานยิ่งได้ผล มันบ่แม่นครีมลอกหน้าเจ้าเด้ มันบ่แม่นครีมมันลอกแล้วมันสิแดงสิดำเด้ ผู้ใดใช้แบบเห็นผลในกระปุกสองกระปุกนั่น โอ้ย ให้ไปใช้โลดค่ะ ใช้โลด หน้าเจ้าสิพัง หน้าเจ้าสิดำ ดำแล้วเป็นหมึก เอาหยังออกก็บ่ได้ ออกแดดก็แดง ผิวบาง ขาวสวย โอ้ย สวยกว่าหมู่ในหมู่บ้านน่ะ บัดพออันใช้บ่ทันพอปีสองปีน่ะ หน้าเจ้าสิแหล่กว่าหมู่น่ะ ไปไสก็สิอายแต่คนน่ะ ครีมปรับสภาพหน้าค่ะ ปรับสภาพหน้าให้ดูดี เวลาเฮาทาแป้งทาหยังลงไป มันก็จับหน้าเข้าหน้าเนาะ แม่นหน้าท่านสิดำน่ะ แม่นหน้าท่านสิดำฝ้าจางๆ เวลาทาเข้าไปมันสิเข้าหน้าเลยค่ะ เวลาทาแป้งลงไปน่ะ คือปรับสภาพหน้าผิวเราเนาะ ถ้าอยากหน้าขาว สบู่เจ๊แดง สบู่ตราเจ๊แดงคนเดิม เอาอยู่ทางนอก สบู่เจ๊แดงน่ะ หน้าใสไวอยู่ เพราะมันมีวิตามินซี วิตามินอี มีมอยเจอร์ไรเซอร์ อาจจะมีสารนี่อีหยังก็บ่ฮู้ที่เข้าไปนะ มีมอยเจอร์ไรเซอร์ วิตามินอี วิตามินซี มันสิวิตามินซี วิตามินอีก็รู้อยู่แล้วว่าทำให้หน้าสว่างนะ ฝ้านี่รักษานานเป็นปี 2 ปี เอาท่านที่บ่มักหวย <laughs> เจ๊แดงเว้าเรื่องครีมเมามันอยู่ ท่านที่หน้าว่ากระปุกเดียวได้เคิ่งหนึ่ง หน้าไม่เห็นขาวเลย อุ้ย เจ๊แดงโมโหหลายเด้ ท่านอยากได้หน้าขาวๆท่านไปใส่สารสเตียรอยด์ที่เขาหลอกหน้าขาวแน่นอนค่ะรับรองว่าขาว Jedank บอกว่าขาวเลยใส่กระปุกเดียวว่าถึงกระปุกนี่ขาวสวยค่ะไปหาซื้อเลยมีตามท้องตลาดมีที่ใส่ก็มีหน้าท่านจะงามเลยแต่มันงามไม่ได้นานนะจะบอกให้เจ้าได้ด่าแดงเข้าไปแล้วหน้าดำเข้าไปแล้วโอ้ยย่างไปทางใดจะอืดปืดอืดปืดอยู่บอกมากขั้นเขียวคนที่ว่าเข้าใจให้ไปใส่ของถูกๆราคานั่นขาวสวยไปเลยค่ะเนาะของ Jedank มันปรับสภาพหน้าไปเรื่อยๆฝ้านี่รักษาเป็นปีค่ะมันถึงจะหายนะอย่างช้านะอย่างเร็วนะอย่างเร็ว6 เดือนถึง1 ปีต่อจากนั้นใส่ไปเรื่อยๆมันจะปี2 ปีมันสิหายไปเองโดยที่เฮาบ่รู้ตัวค่ะนะโดยที่ไม่รู้ตัวไม่ใช่ว่ากระปุกเดียวขาวปึดโอ้ยน่ากลัวไม่บอกมากขั้นเขียวไปเบิ่งตัวเลขปู่นำกันเลยค่ะเนาะนี่คือลายมือปู่เขียนให้ Jedank ได้4-5 มื้อแล้วค่ะไปหลายมื้อแล้วนี่นะงวดวันที่ 16/3 นี่คือลายมือปู่ค่ะเนาะลายมือปู่ Jedank เขียนว่าปู่ฮอคนเดิมเพิ่นเลยเขียนว่าปู่เตี้ยคนเดิมเนาะค่ะเอาเป็นว่ามันบ่โด่งดับบ่ดังนะเนาะค่ะคลิปนี้เนาะไม่โด่งไม่ดังในชื่อในนามเตี้ยคนเดิมเนาะค่ะเนาะยังไงมันก็ลบๆเผาๆไปบ้างเนาะไอ้เบาๆไปบ้างในการสต็อปดรอปลงคือดรอปชื่อเสียงปู่ลงไปอีกระดับหนึ่งคือไม่หวือหวาเนาะดรอปลงไปหลายเติบเนาะค่ะเนาะ Jedank มีขอบอกท่านผู้ชมว่าอย่าแซ่ <laughs> แต่ว่าปู่สิเข้ามาฟังอยู่ Jedank สิให้ฟังจักหน่อยค่ะท่านผู้ชมสิพิจารณามื้อ Jedank ไปนะเพิ่นให้71 81 80เพิ่นบอกว่าให้เอา80ล่าง71 7บ่มีข้างล่างเพิ่นบอกว่า7บ่มีข้างล่างเพิ่นบอกให้เอา7ขึ้นบนเลย7ขึ้นบนเลยค่ะเอาไปฟังนำกันนิดๆเนาะค่ะเนาะฟังเสียงค่ะท่านผู้ชมปู่อย่าว่าเด้อค่ะปู่เด้อถ้าเลขถูกมาเดี๋ยว Jedank รับหน้าที่ <laughs> ประชาสัมพันธ์ให้โอนมาเดี๋ยวไปทำบุญกับปู่เด้อค่ะเด้อ
ปู่อย่าว่าเด้อให้เขาเจ้าถามมาทั่วประเทศ ปู่เลขมาตัวใดเลขวงใน
80บ่มีแล้วไหนบ่มี
บ่มีเลยบ่ปู่งวดนี้
เออ
เอาเขาคือว่าสิให้อยู่
บ่มีบ่มีบ่ได้ เอา8008ไปล่าง
ค่ะ ตัวเดียวบ่ปู่
ตัวเดียวตัวเดียว
ค่ะ71เดี๋ยวบ่เอาบ่
บ่เอา
อ๋อ80ตัวเดียว สิได้บ่ปู่เลขวงในนี่
โอ้ยนุ่มยักษ์สัวปูไร
<laughs> ขอแหน่ปู่
ปูว่าจากเบ้าไรปูว่าจากเบ้าไรไปให้ไปแล้วก็ขึ้น ก็ขึ้นเอารถปูเบ้าไรก็ได้
ปู่กับโปรดภายในคันเขาให้มากก็บอกแค่ตัวเดียวกับพ่อละค่ะปู่
8008ล่าง
เอาเลขวงในนั่นนะ
โอ้ยจะเก็บไว้จะได้แล้วเนาะ
ตัวนี้บ่ปู่โอเค
ล่างเอา8008แค่ยังวะ
ค่ะค่ะค่ะปู่ ค่ะตัวนี้เนาะค่ะปู่
ค่ะท่านผู้ชมเนาะ จักเพิ่นสิเพิ่นก็เว้าบ่ได้ หรือเพิ่นบ่ได้นำเขาก็บ่ฮู้ค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาล่ะเนาะ ซื้อตามเพิ่นบอกนี่ล่ะสิเป็นเลขเพิ่นหรือเลขมาจากไสก็ ซื้อตามเพิ่นบอกนี่ล่ะค่ะเนาะ จั่งไหนๆเลขก็มาที่โด่งดังก็แล้วก็คือ81 80เลขข้างในเพิ่นก็สิบ่กล้าบอกคันบอกไปแล้วมันจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่แต่ถ้าเพิ่นบอกว่าเลขข้างในจริงๆเจ๊แดงก็บ่ได้เอาเสียงเพิ่นมาลงดอกเนาะ ถ้าเป็นเลขข้างในจริงๆนะ อันนี้เพิ่นก็ยืนยันว่าบ่ฮู้บ่ได้นั่นนะ อาจสิเป็นหรือบ่เป็นก็ได้เพิ่นเว้าบ่ได้จั่งซี้ก็ได้เนาะ เราก็ซื้อตามเพิ่นบอกล่ะงวดก่อนเพิ่นยังให้60 70เนาะค่ะ เนาะ งวดนี้ก็ เสี่ยงเบิ่งล่ะค่ะไม่มีอะไรที่แน่นอนเคยถูกแล้วมันอาจจะไม่ถูกเคยไม่ถูกอาจจะถูกนะ มันบ่แน่บ่นอนก็ใช้วิจารณญาณในการเบิ่ง มันก็เชื่อไม่ได้มากก็ เนาะค่ะ พิจารณาค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็ เอามาให้ได้ส่ำนี้ล่ะ เนาะ มาให้ได้เท่านี้ ว่าสิไปหาปู่เองก็ไปบ่ได้ค่ะ รอ ด้วยความที่บ่สบาย เนาะ ก็เลยบ่อยากไปไสเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่ เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่ก็เลยบ่ได้ออกไปไสนะคะเลขปู่เตี้ยคนเดิมเนาะค่ะเนาะ อนุญาตเด้อปู่อย่าว่าเด้อ <laughs> แฟนคลับทั่วประเทศรออยู่ <laughs> เพิ่นถามพระหัตถ์ถามผู้ใดก็ถามค่ะท่านผู้ชมถามถามถามก็เพิ่นบ่ให้คือได้ยินนั่นล่ะว่าเพิ่นบ่ให้เนาะ งวดนี้เพิ่นของงดของงด เพิ่นโผดผายมาแค่นี้ก็ดีละค่ะ71เพิ่นว่าให้ขึ้นบนมันบ่อยู่ล่าง80ก็ซื้อ81นำก็ได้ค่ะโอ้ท่านผู้ชม บอกแล้วเจ๊แดงสิแปลให้เอง เจ๊แดงสิแปลให้เองเอ้าอย่าว่าเจ๊แดงเก่งเป็นแนวทางซื่อนั่นเชื่อก็ซื้อบ่เชื่อก็บ่ซื้อก็แล้วแต่เนาะ เอาผู้ใดได้มาถึงตรงนี้เจ๊แดงสิแปลให้เนาะ 718 871 แปลเลขปู่ 80 81 ก็ดังอยู่แล้วเนาะ 08 เนาะ ความ 80 นี่จะ 08 น่าจะบ่แม่นเนาะ ผู้ใดว่าเบิ่งมาถึงตรงนี้ก็บ่ต้องฮู้ความที่เจ๊แดงว่า 718 817 เอ้ย 718 แต่ว่า 8 มัน 871 เอ้า กลับกันเอาเถาะท่านผู้ชม คันออกมาซุมนี้เจ๊แดงก็สิรวยคือกันละวะ รวยน้อยๆ บ่รวยหลายดอก <laughs> รวยนิดๆ รวยตามภาษาคนจนน่ะเนาะ รวยตามเท่าคนจนนั่นแหละ คนจนได้แสนสองแสนก็ว่ารวยแล้วเนาะ สำหรับคนรวยได้หลายล้านก็บ่ว่าเจ้าของได้เด้นะเนาะ นี่เจ๊แดงแปลให้แล้ว ซื้อตามเจ๊แดงค่ะ ซื้อตามเจ๊แดงก็ได้ บ่ซื้อก็ได้ค่ะ นี่เลยเจ๊แดงซื้อเนาะ แล้วก็ปีนเผาซื้อพร้อมเด้อ เจ๊แดง ปีนเผาก็สามตัวนี้กลับไปกลับมานะคะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่บุญวาสนาเจ้าของ ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สนใจยาแคลเซียมก็ทักมา แก้ปวดกระดูก ปวดเกาต์ ลดบวมเกาต์นะคะ เฉพาะเลยค่ะ ปวดเส้นไม่หายนะคะ แล้วก็ครีมไนท์ครีม เดย์ครีม พร้อมสบู่ สบู่เจ๊แดงคนเดิม อยากให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาการค้าขายเนาะค่ะ การค้าขาย ขายได้ขายไปโลดค่ะท่านผู้ชม อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา ซื้อนำเจ๊แดง 20 ก้อน ก้อนละ 80 บาท 50 ก้อน 75 บาทนี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ขาย 50 ก้อน บ่พอมื้อค่ะท่านผู้ชม บ่พอมื้อ ได้กำไรงามๆ เลย มากินกันมื้อละ 400 500 เนาะค่ะเนาะ เอาแค่พอได้กินแค่นั้นเนาะค่ะ เอา ในวิธีการหากินให้ คือเจ๊แดงเคยหามาแบบนี้เนาะ มันก็ได้กิน ซื้อปลาทู ซื้อน้ำปลา ผงชูรสได้กินอยู่เด้อค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ